ข้อมูลการดำเนินงานของกรมกิจการเด็กและเยาวชนสำหรับการออกหนังสือรับรองคุณสมบัติภายใต้โครงการตรวจลงตราทำงานและท่องเที่ยว Work and Holiday Visa ไทย ออสเตรเลีย รัฐบาลไทย และรัฐบาลออสเตรเลีย ได้จัดทำข้อตกลงร่วมกันเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในการจัดทำโครงการตรวจลงตราหนังสือเดินทางการทำงานและท่องเที่ยวไทย ออสเตรเลีย ภายใต้ข้อตกลง Work and Holiday Visa เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนไทย อายุระหว่าง สิบแปด ถึง สามสิบ ปี สามารถเดินทางไปศึกษา ท่องเที่ยว และทำงานได้เป็นการชั่วคราว ในขณะอยู่ในประเทศออสเตรเลีย โครงการนี้จะเสริมสร้างให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์ สามารถปรับตัวและเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่าง ได้ฝึกการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในต่างประเทศ และฝึกฝนการใช้ภาษาอังกฤษ รวมทั้งมีประสบการณ์การทำงานในต่างประเทศโดยแรกเริ่มโครงการนี้มีโควต้าสำหรับผู้ที่ได้รับวีซ่าจำนวน หนึ่งร้อย คน จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เพิ่มเป็น สองร้อย คน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขยายจำนวนเป็น ห้าร้อย คน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่รัฐบาลออสเตรเลียและรัฐบาลไทยเสนอให้เพิ่มเป็นจำนวน สองพัน คน แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลออสเตรเลียได้ระงับการออกวีซ่าชั่วคราว กรมกิจการเด็กและเยาวชนจึงระงับการออกหนังสือรับรองเช่นกัน และเมื่อสถานการณ์คลี่คลายลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสองหน่วยงานจึงกลับมาดำเนินโครงการ โดยมีการเพิ่มจำนวนเพื่อชดเชยเป็นการชั่วคราวกรมกิจการเด็กและเยาวชน เป็นหน่วยงานของฝ่ายรัฐบาลไทย ในการตรวจสอบคุณสมบัติและหลักฐานของผู้สมัคร สำหรับการออกหนังสือรับรองคุณสมบัติ ภายใต้โครงการ ตรวจลงตราทำงานและท่องเที่ยว Work and Holiday Visa ไทย ออสเตรเลีย หากผู้สมัครไม่มีหนังสือรับรองคุณสมบัตินี้ จะไม่สามารถยื่นขอวีซ่า ประเภท Work and Holiday จากรัฐบาลออสเตรเลียได้ สำหรับผู้ที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการ ต้องมีคุณสมบัติที่ปรากฏดังนี้หากสนใจเข้าร่วมโครงการ และได้ตรวจสอบว่าตนเองมีคุณสมบัติแล้ว สามารถศึกษาขั้นตอนการสมัครได้ดังนี้ หนึ่ง ศึกษารายละเอียดวิธีการสมัคร เอกสารที่ต้องเตรียม กำหนดการสมัคร จำนวนที่รับสมัคร ได้ทางเว็บไซต์กรมกิจการเด็กและเยาวชน หรือ Facebook หรือ Instagram สอง ผู้สมัครต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับ Username และ Password เพื่อใช้ในวันสมัครจริง ซึ่งต้องกรอกข้อมูลให้ถูกต้อง ครบถ้วน หากส่งข้อมูลเข้าระบบและจะไม่สามารถแก้ไขได้ สาม การสมัครเพื่อขอยื่นหนังสือรับรอง ผู้สมัครต้องล็อกอินโดยใช้ Username และ Password ที่เคยได้รับจากการลงทะเบียน มากรอกข้อมูลเพิ่มเติม และกดส่งข้อมูลในขั้นตอนนี้ ซึ่งต้องกรอกข้อมูลให้ถูกต้อง ครบถ้วน เช่นกัน สี่ นอกจากการตรวจสอบสถานะผ่านระบบแล้ว จะมีการประกาศรายชื่อผู้สมัคร เป็นการแจ้งเพื่อทราบ สำหรับผู้ที่สามารถสมัครเข้ามาในระบบได้ ห้า ผู้ที่มีสิทธิ์ยื่นเอกสารต้องดำเนินการส่งเอกสารหลักฐานตามประกาศรับสมัครภายในเวลาที่กำหนด หก กรมกิจการเด็กและเยาวชนจะตรวจสอบข้อมูลของผู้สมัครในระบบ และเอกสารหลักฐานต่างๆ โดยมีเกณฑ์การพิจารณาตามประกาศรับสมัคร ซึ่งการพิจารณาของกรมกิจการเด็กและเยาวชนถือว่าเป็นที่สิ้นสุด เจ็ด ประกาศผลการพิจารณาและแจ้งกำหนดการรับหนังสือรับรองสำหรับผู้ที่ผ่านการพิจารณาและได้รับหนังสือรับรอง สามารถนำไปประกอบเอกสารอื่นๆ เพื่อยื่นขอวีซ่าได้ทันที กรมกิจการเด็กและเยาวชน ขอแนะนำผู้สมัครทุกท่าน ให้ติดตามข่าวสารผ่านช่องทางหลัก และอ่านรายละเอียดในประกาศรับสมัครให้ครบถ้วน ควรเตรียมเอกสารให้พร้อม ครบถ้วน ถูกต้อง ก่อนวันกดสมัครเข้าร่วมโครงการ ระวังการโฆษณาชวนเชื่อ หรือมิจฉาชีพในการรับจ้างกดสมัคร รับจ้างยื่นวีซ่า ต่อวีซ่า หรือนายหน้าหางาน และไม่แนะนำให้มีการสมัครผ่านนายหน้า ซึ่งอาจทำให้เสียทรัพย์ หรือตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ได้สุดท้ายนี้ การได้รับหนังสือรับรองจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน ไม่ได้เป็นการการันตีว่าจะได้รับวีซ่า หรือแม้แต่การได้รับวีซ่าแล้ว ผู้เข้าร่วมโครงการยังต้องผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมือง เพื่อเข้าประเทศออสเตรเลีย ดังนั้นทุกหน่วยงานมีความรับผิดชอบและการดำเนินงานที่อาจแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับแนวทางที่กำหนด ผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถติดตามข่าวสารโครงการ ตรวจลงตราทำงานและท่องเที่ยว Work and Holiday Visa ไทย ออสเตรเลีย และโครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนระหว่างประเทศ ได้ทางช่องทางเว็บไซต์ Instagram Facebook และหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า